สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา 11 นาฬิกาค่ะ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลช้างจังหวัดลำปาง เร่งรักษาพลายปู่จาช้างไทยวัย 17 ปี ที่รับจ้างทำงานฝั่งเมียนมาแต่พลาดเหยียบกับระเบิดอาการสาหัส คาดต้องใช้เวลารักษากว่า 7 เดือน ที่โรงพยาบาลช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ควานช้างนำพลายปู่จาอายุ 17 ปี ที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดจนอุ้งเท้าขวาเป็นแผลฉกรรจ์ไปอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย ก่อนนำพลายปู่จาไปแช่น้ำยาฆ่าเชื้อ หลังจากพลายปู่จาซึ่งเป็นช้างของนายอาคมคีรีเจริญ ชาวบ้านตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก เหยียบกับระเบิดตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมาที่ประเทศเมียนมาแต่เจ้าของสามารถนำข้ามฝั่งมารักษาตัวที่โรงพยาบาลช้างได้เมื่อวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา ด้านนายสัตวแพทย์สิทธิเดชมหาสาวังกุล หัวหน้าฝ่ายโรงพยาบาลช้างเปิดเผยว่าจากการตรวจบาดแผลพบว่าอุ้งเท้าที่โดนระเบิดมีเนื้อตายหลายแห่ง แต่โชคดีที่กระดูกและเล็บเท้าไม่แตก เบื้องต้นต้องให้ช้างเอาเท้าแช่น้ำยาฆ่าเชื้อวันละ 1 ชั่วโมง ก่อนตัดชิ้นเนื้อที่ตายออก จากนั้นได้ฉีดยาปฏิชีวนะ ยาฆ่าเชื้อ ยาแก้อักเสบ และพันแผลป้องกันเชื้อโรค คาดว่าต้องใช้เวลารักษากว่า 7 เดือนค่ะสพท.มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชน เสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้เติบโตเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ นางรัตนาศรีหิรัน รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพท.เป็นประธานพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิบิ๊กซีประจำปี 2557 ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร แก่นักเรียนในเขตพื้นที่การศึกษา 1 และ 2 ที่มีผลการเรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์จำนวน 1,600 ทุน รวมเป็นเงิน 4,800,000 บาท ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิบิ๊กซีและบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ตจำกัด สำหรับนักเรียนที่เข้ารับทุนการศึกษาครั้งนี้เป็นนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่มีผลการเรียนอยู่ในระดับ 2.5 ขึ้นไป ซึ่งจะได้รับทุนต่อเนื่องจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และในปีนี้มูลนิธิได้อนุโลมมอบทุนให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนไม่ผ่านเกณฑ์เฉลี่ยที่ตั้งไว้เนื่องจากเห็นว่าครอบครัวของเยาวชนเหล่านี้มีความจำเป็นทางเศรษฐกิจ ต้องได้รับการสนับสนุนด้านการเงินเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา โดยมุ่งหวังสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และให้เยาวชนไทยเติบโตเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพของสังคมต่อไปค่ะ ไปติดตามข่าวต่างประเทศกันค่ะผู้พิพากษาของสหรัฐตัดสินให้หญิงซึ่งก่อเหตุขับรถพร้อมลูกน้อย3คนลงทะเลเมื่อต้นปีพ้นผิดเนื่องจากวิกลจริต อีโบนีวิลเคอร์สันวัย 33 ปีได้รับการตัดสินให้พ้นผิดหลังจากผู้พิพากษารัฐฟลอริดาพิพากษาว่าเธอวิกลจริตไม่สามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีขณะก่อเหตุขับรถพร้อมลูกน้อย3คนพุ่งลงทะเลท่ามกลางคลื่นสูงนอกชายฝั่งเมืองเดโทนาซึ่งเหตุเกิดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทำให้ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาของอัยการต้องตกไปและศาลจะมีการตัดสินในวันอังคารหน้าว่าจะส่งวิลเคอร์สันไปรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐหรือปล่อยให้กลับบ้านโดยอยู่ภายใต้การดูแลของนักจิตวิทยา ทั้งนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นหญิงผู้นี้พยายามขับไล่เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่วิ่งเข้ามาช่วยเหลือลูกทั้ง3ซึ่งมีอายุ10ปี9ปีและ3ปีโดยทนายความได้ระบุในตอนแรกว่าวิลเคอร์สันกระทำไปโดยขาดสติเนื่องจากระดับน้ำตาลในเลือดลดต่ำซึ่งอาจเป็นเพราะเธอกำลังตั้งครรภ์สำหรับลูกทั้ง3คนเจ้าหน้าที่จะส่งไปให้อยู่ในความดูแลของนักสังคมสงเคราะห์ของรัฐส่วนลูกคนที่4ที่คลอดขณะวิลสันถูกคุมขังนั้นจะส่งให้สามีของเธอเลี้ยงดูต่อไปค่ะ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจอีกครั้งในข่าวภาคเที่ยงเวลา 12 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ขอเชิญประสบกนิกรชาวไทย แต่งกายสีประจำวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือสีเหลือง ตลอดเดือนธันวาคม 2557 โดยพร้อมเพรียงกัน